สวัสดีค่ะ วันนี้จะมากินสลัดนะคะ เป็นสลัดนี่เลย สลัดผลไม้นะคะ ก็ใส่อุ้ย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 มีผักด้วย ใส่แค่นี้ก็เต็มจานแล้วทุกคน ใส่แค่นี้ก็เต็มจานแล้ว เรายังมีนี่ด้วยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแอปเปิลนะคะ แอปเปิลแดงนะคะ ที่มีอยู่ในตู้เย็นใส่เข้าไป แล้วก็มีแอปเปิลเขียวนะคะ ใส่เข้าไป ไม่ใส่หมดหรอกเพราะว่ายังไงก็ <laughs> ล้นจานนะคะ นี่ค่ะ นี่ โอ้ยนานว่าแล้วเชียว แล้วก็จะมีน้ำสลัดนะคะ น้ำสลัดของเรา ใส่เข้าไป ตรงนี้ก็จะมีเป็นพวกงาขาวติดตรงฝา เอาออกมา เงี้ยวเงี้ยวอันนี้ก็จะมีผักเหลือแล้วก็กลัวแบบว่าล้นไง เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน เพราะว่ายังไงก็ต้องล้นอยู่แล้วนะคะ มีทั้งผัก มีทั้งผลไม้ อันนี้จะเป็นแบบว่าสลัดรวมนะ แล้วก็มีเพิ่มแบบแอปเปิลที่อยู่ข้างในในตู้เย็นนะ นี่ จุกๆไปเลยดู ว่าเราเชียวจะต้องล้นจานแน่นอน ล้นจานแล้วทุกคน แล้วก่อน ล้นจานแล้วเนี่ย โอ้มะเขือเทศของชอบของชอบของชอบ มีแบบลูกพรุนด้วยนะ มีแอปเปิลมีกีวี แล้วก็มีถั่วแดงนะคะ อันนี้ใช่ไหมที่เขาเรียกอะไรอะเบอร์รี่เหรอ หรืออะไรอะอร่อยอร่อย มีมันม่วง อร่อยมาก มีกีวีด้วย อร่อยสุดๆ ฟิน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  นี่เลยจ้ะ อันนี้คือสลัดรวมนะคะ มีผักมีผลไม้เต็มไปหมด แล้วนี่ก็ใส่เข้าไปนี่เลย อันนี้คือกระปุกของเขานะคะ เดี๋ยวก็จะเอามารองจานแบบนี้ จะได้เห็น แล้วก็จะมีแอปเปิลนะคะที่อยู่ในตู้เย็นนะคะ อยู่ในตู้เย็น เอาใส่เข้าไป ใส่เข้าไปให้ล้นๆไปเลย มนุษย์ก่อน คน คนก่อน อันนี้องุ่น อันนี้ นี่ไงมะเขือเทศของโปรดของออเรนจ์ ฟิน ใส่อีก แอปเปิลที่เราทำไว้กินให้หมด หั่นไว้แล้ว แต่เมื่อกี้ที่ใส่ไม่หมดเพราะว่ามันล้นจาน มันล้นจานนะคะ อร่อยมาก อร่อยมาก กินเพลินลืมพูดเลย โอเค เดี๋ยวไปกินต่อ บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ